มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ประกาศความสำเร็จจากการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ เพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ด้วยอัตลักษณ์ศิลปะวัฒนธรรม ผลักดันสู่การเป็นเมือง Soft Power ครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ได้จัดงาน Inter Inspire Week 2024 แรงบันดาลใจแห่งสายน้ำ เพื่อประกาศความสำเร็จในการพัฒนาท้องถิ่น โดยใช้อัตลักษณ์ศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น และผลักดันให้เป็นเมือง Soft Power โดยมีนายจาตุรนต์ฉายแสง ผู้แทนนางสาวแพทองธารชินวัตร ประธานคณะกรรมการพัฒนา Soft Power แห่งชาติ เป็นประธานในพิธีนะครับ ทางด้านของนายกำพลสิริรัตนนท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรา กล่าวถึงความสำคัญของแม่น้ำบางปะกง ที่มีทั้งน้ำจืดและน้ำกร่อย ที่สร้างอาชีพและผลิตผลที่มีเอกลักษณ์ เช่น มะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง มะพร้าวน้ำหอม และเมลอน ที่ได้รับการพัฒนาเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจด้วยนวัตกรรมต่างๆ มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ ขับเคลื่อนการพัฒนาท้องถิ่นภายใต้ยุทธศาสตร์นี้ งาน Inter Inspire Week 2024 ที่ผ่านมามีกิจกรรมมากมาย เช่น การเสวนาและการประกวด Soft Power สาขาต่างๆ การออกแบบอาหารอัตลักษณ์ท้องถิ่น การพัฒนาการท่องเที่ยวคุณภาพสูง และการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนท้องถิ่น นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมขับเคลื่อนฉะเชิงเทรา Net Zero 2050 และการจัดตลาดเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ รวมถึงการพัฒนาหลักสูตรการศึกษาและหลักสูตรระยะสั้น ที่ตอบสนองการเปลี่ยนแปลงของโลกครับ ทั้งนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ประกาศความสำเร็จในการพัฒนาพื้นที่ตำบลรวม 43 พื้นที่ ครอบคลุม 4 มิติ ได้แก่การศึกษา เศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม โดยใช้องค์ความรู้และนวัตกรรม เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ความสำเร็จนี้มาจากแรงบันดาลใจจากแม่น้ำบางปะกง ที่เป็นแหล่งชีวิตของชาวจังหวัดฉะเชิงเทราครับ